สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนครับผมพืชนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดก่อนที่จะไปห้องสอบเรามาติวกันสัก 5 นาทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะ หุ้นตัวแรกนะครับ AAV นี้ต้นเทรนชัดเจนแน่นอนนะฮะมาแล้วนะครับนะมาแล้ว252นี่ยังคงเป็นต้นเทรนได้อยู่ volume สวยงามชัดเจนแต่ ดูไว้นิดนึงเนาะนะฮะอันนี้นะฮะติดลบไป 1,837 ล้านนี่ไตรมาสเดียวนะครับนะจากที่ กระท่อนกระแท่นอยู่แล้วนะฮะตอนนี้แบบเต็มที่ <laughs> ปล่อยเต็มที่นะฮะ <laughs> แต่ราคาสวนเฉยนะฮะอ่ะลองดูกันละลองดูแล้วกันนะครับ ตัวนี้อมตะนะอันนี้คือสิ่งที่เราอยากมองเห็นนะครับและตัวนี้ก็เป็นต้นเทรนเรียบร้อยผมบอกว่าอยากเห็นเท่าไหร่ 17.7 ถูกป่ะตอนนี้มาให้แล้วนะครับ 17.9 มาพร้อมกับ volume ด้วยสวยใช้ได้เลยนะครับ ตัวที่ 3 BPP อันนี้ต้นเทรนชัดเจนนะครับนะ สวยงามครับ volume มาเรียบร้อย ราคากำไรก็ดีครับผม ตัวที่ 4 EPG อันนี้เป็นต้นเทรนชุดนี้นะเป็นต้นเทรนชุดนี้ได้อยู่นะครับนะแต่ถ้าถามถึงภาพรวมมันก็ไม่ใช่แล้วล่ะ <laughs> นึกออกไหมมันก็ไปอันนี้รอบที่ 3 แล้วนะฮะก็ลองดูดีๆนะครับจริงๆถ้านี้ก็เอาไว้ stop loss ตรงนี้ก็ได้ครับนะ 7.8 นะครับ global นะพักนะฮะพักรออยู่ก็ยังคงเป็นต้นเทรนได้อยู่นะครับนะเบรกกรอบนี้ขึ้นมาหรือยังฮะ อ่ะสวยครับนะฮะถ้าขึ้นไปก็จะเป็นการเบรกระยะเดือนนะก็จะสวยขึ้นไปอีกนะครับก็ ตัวนี้ก็กำลังรออยู่นะฮะราคาก็รออยู่ STC นะครับนะก็ยังเป็นต้นเทรนได้อยู่นะครับราคายังรออยู่ Human ก็ยังสวยอยู่นะครับนะตรงนี้ก็เป็นการพักแบบขึ้นทุกวันนะฮะแต่ตาม volume แล้วก็เป็นการพักตัวนะครับ อิชิก็ยังพักตัวอยู่นะครับก็ยังรออยู่นะฮะพวกนี้เป็นต้นเทรนได้หมดเลยนะครับ KCE นะก็ยังรอนะครับแต่จริงๆก็ไม่อยากให้ไล่แล้วล่ะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเจอการพักลึกๆก็เดี๋ยวเสร็จหมดนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ควรไล่นะครับ MCS นะครับ ตรงนี้เป็น Evening Star นะครับใครที่มาแล้วอยากจะ ทำกำไรก่อนก็จริงๆก็แบ่งทำกำไรได้นะครับเพราะเดี๋ยวมันจะพักลงมานะมารอรับสักประมาณ 13.9 ก็ได้นะครับ OSP อันนี้เป็นต้นเทรนได้อยู่นะครับแต่ไม่ค่อยสวยนะจริงๆไม่ควรทำโดจินะครับ ถ้าจะไปต่อจริงๆจะต้องเกิดแท่งเขียวขึ้นนะฮะแท่งเขียวจะต้องสูงกว่า38 บาทนะครับ RBF ไปแล้วฮะวันนี้เต็มแท่งก็คิดว่าน่าจะคงยังวิ่งต่อได้นะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีของเนาะ ก็รอเขาพักก็ได้นะครับตรงนี้ก็คือการไล่ราคานะครับ เซเป้ เซเป้เหมือนจะเป็นต้นเทนยังไม่ใช่นะครับนะยังไม่ใช่แต่มีโอกาสเป็นต้นเทรนได้ก็สวยเหมือนกันครับราคาก็กำลังดีนะฮะสวัสด์ ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นต้นเทรนนะครับแต่ยังไม่ใช่นะครับนะรอบนี้นะฮะรอบนี้ไม่ใช่รอบก่อนหน้านี้นะหมายถึงรอบนี้เหมือนจะเป็นต้นเทรนนะครับ ซิสอันนี้ดีครับนะเอาออกให้หมด อันนี้ดีครับแท่งนี้ดีมากครับเหมือนจะเป็นต้นเทรนแต่ยังไม่ใช่ต้นเทรนนะครับ แล้วก็ UTP ก็ ไปแล้วนะฮะพักประมาณ4วันและวันนี้ก็เปิด gap กระโดดไปแล้ว ก็ตรงนี้สวยนะครับเป็นการเปิด gap นี้น่าจะเป็น gap ต้นเทรนนะฮะแต่ถ้ามาตรงนี้ก็ไล่ราคาเหมือนกันนะครับก็ลองดูเนาะจุด stop loss นะครับอยู่ที่ตัว gap ล่าง 15.7 นะครับ ราคา 17.8 โอ้โห ก็ลึกเหมือนกันนะก็เอาไปลองดูทำการบ้านกันต่อนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากจะไปเฝ้าหน้าเทรดตัวเองก็ไปได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่อยากจะมาพูดคุยกันต่อก็เดี๋ยวมาพูดคุยกับผมในช่วงท้ายคลิปนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะฝึกอ่านกราฟเทคนิคนะครับผมมีคลิปให้ดูนะฮะใน YouTube จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับสามารถไปดูได้นะลิงก์จะเขียนว่าสอนอ่านกราฟหุ้นมือใหม่นะครับมีทั้งหมด8คลิปแล้วก็ใครที่อยากเรียนแบบ step by step ก็ได้เหมือนกันนะครับเราเรียนในกลุ่มปิดของ Facebook จะมีผมแล้วก็อาจารย์ออฟที่คอยสอนนะครับมีทั้ง คอร์สที่เป็นไลฟ์สดแล้วก็คอร์สที่เป็นวิดีโอนะครับก็สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @moneyhero ที่ขึ้นไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะมาคุยกันนะฮะ FN ทิศทางเป็นอย่างไรครับแผนคือเข้าที่ 1.2 ตั้งคัดที่ 1.14 และภาพรวมตอนนี้เป็น sideway อ่ะมาดูนะฮะ FN ภาพรวมเป็น sideway จริงๆครับ Stop Loss เอาไว้ที่เท่าไหร่นะฮะ 1.14 ได้ครับนะถูกต้องเลย ตรงนี้ยังไม่น่าสนใจนะครับเอาจริงยังไม่น่าสนใจมันยังไม่ได้ออกลายอะไรสักอย่างยังไม่มีอะไรเลยนะฮะ อนันต์นะฮะทุน 2.2 S f e c ทุน 6 บาท คัดหรือถือต่อนะครับ อันนี้ ต้องแล้วแต่วัตถุประสงค์จริงๆนะครับอันนี้ผมตอบแทนให้ไม่ได้นะว่าเราเข้ามาตรงนี้เรามีการวางไว้ยังไง เนาะอันนี้ต้องลองเอาไปถามตัวเองตอนที่ซื้อครับว่าจริงๆแล้วเราวาง stop loss ไว้ตรงไหนเราจะถือยาวไหมหรือยังไงนะครับ Next War 2เป็นธงหรือเปล่าทุน 4.88 นะครับอ่ะมาดูนะฮะ Next War 2เป็นธงไหมไม่ใช่ครับ <laughs> ไม่ใช่ธงอย่างแน่นอนครับนะแค่นี้เหรอ หมายถึงตรงนี้ใช่ไหม อย่างนี้เหรออย่างนี้ไม่ใช่นะครับอย่างนี้ผิดนะฮะ ก็ ให้ตีแบบนี้ก็ได้ครับนะเดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะฮะ อันนี้คือแนวต้านครับอันนี้คือแนวรับตีแค่นี้ก็พอครับ นะครับจังหวะยังมายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวเอาให้ทะลุ 5.05 ก่อนนะน่าจะเริ่มสวยนะครับ อาจารย์คะหนูเพิ่งซื้อหุ้นครั้งแรกคือ OR นะครับ เจ้าหน้าที่กสิกรเขาให้เรากรอกข้อมูลเปิด POS นะฮะจริงๆต้องเป็น port นะฮะมันมาจากคำว่า portfolio นะครับ ทำอย่างไรต่อก็นี่ผมให้ลิงก์ไปแล้วนะครับลองสมัครที่ลิงก์นี้แล้วกันครับเพราะว่าอันนี้คือเร็วสุดแล้วนะถ้าไปเปิดกับกสิกรถามว่าเปิดได้ไหมได้ครับแต่รอผมคิดว่าต้องมีสัก5วันน่ะ <laughs> ต้องมีเวลาสัก5วันเขาถึงจะเปิดพอร์ตให้เราเสร็จแต่ถ้าเกิดกดลิงก์นี้ก็ประมาณ30นาทีก็เสร็จ ก็สามารถได้เลขบัญชีเลยนะครับ Work ทุน18บาท Work ไปยังฮะ ทุน18โอ้ยังไม่ไปเหรอ ตรงนี้ก็เดี๋ยวก็ได้ถึงทุนนะครับนะ ยังไม่น่าห่วงนะครับขอหุ้นแนวโน้มไว้นะครับ ทุน 2.4 อยากจะขายแถวๆ8บาทอันนี้คือไกลมากเลยนะ ไว้นะฮะ แต่ก็ ลองดูนะฮะทุนแบบโคตรดีนะครับต้องถาม ว่าซื้อได้พอใจหรือยังนะครับหมายถึงจำนวนหุ้นนะ แล้วก็จะไปขายที่8บาท ชึบ แนวต้านเดิมอยู่ที่ 8.2 ครับเป็นไปได้นะฮะแนวต้านถัดไปอยู่ที่ประมาณ7บาท10ตังค์ครับผม หุ้นกู้แสนสิรินะครับน่าสนใจไหมเห็นแนวโน้มหุ้นสิริแล้วตัดสินใจไม่ถูกไม่เกี่ยวกันนะครับนะ หุ้นกู้เราจะอยู่ในฐานะของเจ้าหนี้นะครับส่วนการถือหุ้นจะอยู่ในฐานะของเจ้าของเวลาเกิดอะไรขึ้นมานะครับเจ้าหนี้ได้ก่อนนะฮะ <laughs> หุ้นกู้จะได้ก่อนครับนะเพราะฉะนั้น ศักดิ์ศรีมันสูงกว่าครับ หุ้นสามัญนี้ก็เอาเป็นว่าเหลือสุดท้ายเหลือเท่าไหร่แล้วค่อยมาแบ่งกันแต่มันคงไม่เจ๊งหรอกครับนะฮะก็ลองดูแล้วกันนะครับ ขออินทัชหน่อยครับมีโอกาสไปต่อไหม stop loss ที่ 55.5 ใช่ไหม อันนี้ก็ต้องดูว่า ทุนเราเท่าไหร่นะครับ อินทัช ชึบ ได้ครับถ้าจะตั้ง stop loss ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ วันนี้เข้าซีสได้ทุน 18.1 ตั้ง stop loss 17.3 ลุ้นขายทำกำไรที่ 23 โอเคมีแผนให้อย่างนี้ ดีมากเลยนะฮะนี่ซีสก็ที่เรามองไว้ ได้ครับลองดูนะฮะแผนดีอยู่ครับโอเชียน 0.98 มีโอกาสทะลุ 1.14 ไหม 1.14 เป็นไปได้ครับ นะฮะอ๋อเดี๋ยว มันเทตรงไหนเดี๋ยวขอดูก่อนนะ โอเคเป็นไปได้ครับนะฮะ 1.14 นะครับ SCG ตอนนี้เข้าเก็บได้ไหมอันนี้ผมตอบให้ไม่ได้นะครับนะเราไม่สามารถที่จะ ชี้นำการลงทุนได้โอเคนะครับ รบกวนอาจารย์ดูแนวโน้ม Leo นะครับ ลีโอเป็นขาขึ้นชัดเจนครับนะฮะก็แนวต้านถัดไปก็เลขกลมๆครับ7บาท บ้านปูทุน 10.62 นี่ถูกสูงมากเลยนะฮะแนวต้านอยู่ประมาณ 11.6 ไหม แล้ว stop loss เท่าไหร่นะฮะ แนวต้านก็ที่เดิมครับ 11.7 ครับผม stop loss อยู่ที่ ตรงนี้ 9.5 นะครับ ซิก้ายังเป็นต้นเทรนอยู่ไหม ไม่ใช่แล้วนะฮะเราพูดกันมานานแล้วนะฮะสำหรับหุ้นซิก้าเนี่ย นะอันนี้มันไปไกลแล้วฮะ ซิก้านะครับ นี่เราพูดกันตั้งแต่ตรงนี้เลยนะฮะนะแล้วตอนนี้ก็4บาทกว่าแล้วนะครับรอเขาพักก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวมันก็ต้องมีพักให้เห็นนะก็รอเขาพักก่อนตอนนั้นก็ค่อยว่ากันนะครับ PTG ทุน 17.8 ครับอยู่ในช่วงเก็บสะสมหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับ PTG ใช่ครับผมเป็นช่วงเก็บสะสมนะครับ โอเค Tasco มันขึ้น XD แสดงว่าคนที่ซื้อก่อนจะได้รับปันผลเหรอครับ ซื้อจนขึ้น XD ครับจะได้รับปันผล แล้วจะได้รับเงินปันผลทางไหนก็อยู่ที่ว่าเราผูกบัญชีไว้ ที่ไหนนะครับมันก็จะเข้าไปตรงนั้นแหละครับ แล้วพอมันขึ้น XD ราคามันจะตกแบบนี้เป็นปกติหรือเปล่าปกติครับผมโอเคเนาะ ติด PSL อยู่ทำไงดีคะอันนี้ไม่บอกทุนนะครับ โอเค ยูเคมประกาศซื้อหุ้น 10% ของตัวเองคืนเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายตอบได้เลยครับว่าเป็นข่าวดีนะครับ กับหุ้นที่เราซื้อครับและเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนอันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะนะการซื้อหุ้นของตัวเองคืนโดยปกติแล้วราคาหุ้นจะลงนะครับแต่ถามภาพรวมเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายเป็นข่าวดีครับเพราะว่าแสดงว่าหุ้นยูเคมดีจริงจนเจ้าของจะต้องซื้อคืน นะโอเคนะครับ ติด PTL ที่ 24.8 ราคาปัจจุบันลงมาเกินจุด stop loss แล้วรบกวนขอแนวโน้มเฮ้ยถ้าเกินจุด stop loss ก็ต้องคัดครับนะฮะคัดนะฮะ ไว้นี่ตอบไปแล้วนะครับเครนรอยกใช่ไหม เครนรอยกเครนนี่เขาทำเกี่ยวกับไอตัวเครนที่ทำตึกนะก็รอยกใช่ไหมฮะนะ ชึบ รอที่ นี่ฮะเดี๋ยวนะ 1.62 ครับนะรอยกให้มันสูงกว่า 1.62 เซ็นเทลมีโอกาสกลับขึ้นอีกไหมครับ ทุน 27 นะฮะ เซ็นเทลนี้ก็น่าเป็นห่วงอยู่นะในเรื่องของรายได้นะครับแต่ว่าตรงนี้เป็นต้นเทรนนะครับเนี่ย นะฮะตรงนี้เป็นต้นเทรน เอเชียนทะลุต้านไม่ได้แล้วราคาลงมาหลายวันแล้ว เขาแค่ลงมาพักหรือว่าหมดแรงแล้วนะครับ โอ้โห ก็ผมมุมมองผมว่าเกมยังไม่จบนะฮะนะมันเพิ่งจะเริ่ม ก็ถือมาแล้วก็ถือต่อก็ได้นะครับถ้าไม่รีบเอาเงินไปใช้นะครับ BTS GF ถือว่าเป็นจุดกลับตัวได้ไหมเอามาดูนะฮะ ตรงนี้ไม่ได้ครับนะฮะไม่ใช่จุดกลับตัวฮะตรงนี้ไม่ใช่นะครับ น่าจะกลับลงนะจุดนี้เนี่ยน่าจะเป็นการกลับลงต่อนะฮะ รบกวนช่วยดูแนวโน้ม Stark นะครับทุน 4.15 4.15 ยังไม่มีแนวโน้มไปในทางทิศทางไหนเลยนะครับจุด stop loss เอาไว้ที่ 4.4 นะครับนะแล้วก็แนวต้านอยู่ที่ 5.05 ครับได้ RBF มาตอน 9.6 ถ้าพักเขาจะพักลึกไหมครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าพักจะพักลึกไหม แต่ถ้าเกิดพอใจกับราคาก็อาจจะทยอยขายก็ได้ครับเพื่อเป็นการล็อกกำไรนะฮะ IRPC แล้วก็ธานีนะครับขอดูแนวรับแนวต้าน IRPC แนวรับก็ 3.55 ครับแนวต้าน 4.3 นะฮะ แล้วก็ธานีนะฮะ แนวรับตรงนี้เลยจริงๆหลุดแนวรับแล้วนะ4บาท4เนี่ยอันนี้หลุดจริงๆครับแนวต้าน ก็ไม่มองแล้วเพราะว่ามันหลุดแนวรับนะครับ ทีเกนเป็นไงครับทุน10บาท50ตังค์ก็เป็นไซด์เวย์ครับนะ นี่ก็เป็นไซด์เวย์แนวรับอยู่ที่ 10.1 นะครับ CKP เข้า 4.62 พอไหวไหมอันนี้น่าจะเพิ่งเข้าเนาะ นะครับนะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับก็ เข้ามาก็ถือหน่อยฮะนะครับลองทนถือหน่อย พีโมทุน 2.42 กราฟเป็นขาขึ้นระยะสั้นใช่ไหม พีโม ก็เป็นทรงกลับตัวครับแต่ไม่สวยครับเพราะว่าที่ขึ้นมาเป็นแดงทั้งหมดเลยนะฮะ คอมเซเว่นทุน40นะครับ คอมเซเว่นมัน all time high ใช่ไหม หุ้นอย่างนี้ไม่มีปัญหาเลยนะฮะนะผมคิดว่ายังไม่จบนะครับ เกมยังไม่จบตัวนี้มันขายมาแท่งไหนโอเคนะฮะไม่มีปัญหาครับ TCAP นะครับดูแนวโน้ม แนวรับดีกว่านะฮะตรงนี้มันเป็นขาลงนะครับแนวรับอยู่ที่ตรงนี้เลยครับ33นะฮะ แนวรับแนวต้าน AAV นะครับ ตรงนี้สวยอยู่ครับนะฮะก็ติดสแกนเรียบร้อยแนวรับอยู่ที่ 2.23 นะครับแนวต้าน 3.06 AJ มีแนวโน้มเป็นไงบ้าง เป็นขาลงครับยังไม่ได้กลับตัวยังไม่สวยเลยนะครับ JKN ทุน 8.35 แนวโน้มเป็นไงก็ยัง sideway อยู่นะครับอันนี้ตอบเลยเนาะ Tasco เมื่ออดีตเคยแรงเกี่ยวข้องกับ USA และอาจจะมีโอกาสผ่านต้าน 23.4 น่าจะ 24 บาทนะต้านมันนะครับน่าจะเป็นไปได้นะครับฟลอยเหรอฮะทุน 1.18 1.18 นี่ทุนดีมากนะครับนะก็ ยังสามารถ run profit ได้นะครับ ซันตอนนี้เป็นขาขึ้นอยู่ไหมยัง run trend ได้ไหม ซันนี้โอ้โหน่าจะมาไกลเลยปะ มาไกลไหมไกลมากเลยนะยังคงเป็นขาขึ้นอยู่ครับยังสามารถ run trend ได้แต่ถ้า take profit ได้ก็ take นะครับ โอเคประมาณนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับใครที่อยากจะ รู้เทรนด์ตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับอยากจะพูดคุยปรับทุกข์สารทุกข์สุขดิบเข้ามาก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับในวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ